เอ้ย
ด้วย วันนี้
นี่ส่งสติ๊กเกอร์มีคนมารับสติ๊กเกอร์ถึงหน้าบ้านเลยครับผม อ่ะ
ไม่มีอะไรทำ
Grab นะครับทำอะไรอยู่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่อ่ะ3ใบให้ไปเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ทำอะไรเนี่ยส่ง Grab ใช่ไหม
ผมครับพี่
อยู่ในเมืองเหรอ
อยู่ในเมืองครับอยู่แถวชลประทาน
อ๋อ เอาชลประทานโอ้โคตรไกลเลยนะมาเนี่ย
วิ่งโคกวดไง
โอ้โห
ใกล้ๆเอง
ไกลบ้าบออะไรวิ่งมาเส้นนี้ปะหรือเส้นไหน เส้นในเมือง
เส้นหลักเลย วิ่งโซโล่มาพี่
ชิบหาย โคตรไกลแล้วไปไหนตอนเนี่ย
ก็มาเอาติ๊กเกอร์แล้วก็วิ่งแถวนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เหรอ แถวนี้ก็ได้มั้งเพราะว่าข้างหน้านี้มันมีแกร็บอยู่เยอะเลยอ่ะ
ใช่เพียบ
เขามารอส่งน้ำแก้วโอเคเจอกันฝากติดด้วยอย่าลืมนะ
มาติด
ฮะ
มาติดเองเลยจะบอก
ติดยังไงล่ะเดี๋ยวไปเอากุญแจบ้านก่อนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ฮะ
สติ๊กเกอร์กันน้ำไหมเนี่ย
กันน้ำสิครับไม่งั้นไม่ทำมาแจกมาขายหรอก
นี่แจกหรือขาย
นี่ แจกอันนี้แจกคนรู้จัก ติดตรงไหนดี ตรงนี้เหรอ
นี่เลย
ตรงนี้เลยเหรอ
หน้ารถเลยเนี่ย
เช็ดขี้ เช็ดเช็ดเช็ด เป็นไงบ้างช่วงนี้โควิดรายได้ดีไหม
เงียบพี่
หรอ
วันนี้ได้ท่อ300กว่า
วันชิวๆของแก๊ปนะครับมารับสติ๊กเกอร์ถึงหน้าบ้านผมเลย
โคตรเฟี้ยว
ขยับไปหน่อยไหมขยับขึ้นมาตรงนี้ไหมหรือตรงไหน
นี่เลย
ตรงนี้เลยใช่ไหม
นี่หน้ารถเลย
เจ๊โคตรเท่ติดไปแล้วนะครับ
ของจริง ของแท้ แบบนี้
สวยสวยสวยมีสีแดงเข้ามาเพิ่ม นี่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  สำเนาถูกต้องนะครับเพจ FC 650 ของเรา
จะมาเอาตั้งนานแล้ว
ตั้งนานตั้งนานนานเป็นกี่เดือนแล้ววะเป็นเดือนอะเป็นเดือนได้
ตั้งนานมาก ตั้งแต่เดือนมีนา
นี่ 2ใบก็เอาไปแจกเพื่อนนะ
ได้เลย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวให้ ตี
ตีเนี่ยวะ
ให้ตีแล้วก็อาจารย์จันปื้อ
เหรอ ไอ้นี่แหละไอพีไอพี
พี่
ถ้าไม่พอเดี๋ยวมาเอาใหม่
เฮ้ยพี่ทีมาเอายัง
ยังเลยเอาไปแจกมัน
พี่ที เฮ้ยเดี๋ยวไปให้พี่ที
เออ เอ้ยเฮ้ยอะไร โอเค วิ่งออเดอร์ใช่ไหม
โอเคพี่
เจอกันครับผมขอรถดีครับสวัสดีครับ
ครับผมไปแล้วพี่สวัสดีครับ
เรียบร้อยนะครับผม กลับบ้านดีกว่า
ไม่มีอะไรทำ
ว่างว่าง
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>